สบายดีครับ วันนี้ก็ ผมอยู่คนเดียว ทางไปพรพระสอนลูกปืนแตก ผมให้บักแดนกับพี่นนท์ไปอยู่สองคนนะ ไปเก็บ 4 ไร่ ผมไปเก็บ 7 ไร่ ก็เลยให้บักแดนย้ายรถเกี่ยว โอ้โห ดูข้าวโพดเหลือเต็มเลยครับ แต่ว่างานเขาครับ ไม่มีงานเราครับ ผมเกี่ยวเสร็จได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว แล้วก็เดินกลับที่พักประมาณโลกว่า เดินกลับเลย มาถึงกำลังนั่งเซามีแฮง ลูกปืนแตกว่าซาน ปืนมันแตก ปืนเขาดีแตก ตั้งแต่ลงเกี่ยวมานะ <laughs> ข่อยมีหยังสิบอก งวดรถตู้ข่อยยังบ่ทันได้ส่งอยู่ ตั้งแต่เดือนที่แล้วน่ะ ผมก็คือน่าจะเสียเครดิตไปแล้วครับ ไม่มีเงินส่งงวดเลยครับ เอาเงินมาหมุนน้ำมัน หมุนน้ำมันหมด ไม่พอ น้ำมันก็วันละหมื่น สองคันรวมเทรลเลอร์ด้วยวันละหมื่น วันละหมื่น จนกระทั่งเดี๋ยวนี้บ่ทันมีเงินส่งงวดรถตู้อยู่ 25,000 จนครบอีกงวดหนึ่งแล้วนี่ จนครบอีกงวดหนึ่งแล้ว ยังบ่มีปัญญาอยู่ครับ เงินมันได้มาก็เอาไปหมุนน้ำมัน หมุนน้ำมันหมด เบิกมาก็จ่ายค่าน้ำมันหมด แล้วก็รอเก็บงาน แล้วก็หมดนะครับ หมดแบบบ่ได้ตั้งหลักตั้งตัวเลย นี่ก็ว่าจะเก็บแปลงสุดท้ายมั่งหรือยังไงไม่รู้ ว่าหมดแล้วเก็บให้เขา ไม่รู้ว่าลูกปืนเหลือหรือเปล่า เตรียมมาแค่ตับสองตับ ใช้ไปแล้วตับหนึ่ง หรือตับหนึ่งหรือเปล่า แปลงเล็กกระจอกกระแจ๊ก แต่ที่นี่ดีดีนะครับ เขาเหมือนถ้ามันล้มเขาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรครับ มันเอาไม่หมดเขาเก็บครับ เจ้าของไร่เขาตามเก็บเอง เข้าเขตอำเภอไพรบึงแล้วเนี่ย ข้ามมากิโลเดียวเป็นไพรบึงแล้วนะ ข้ามสะพานแล้ว ปวดหัวครับ คนมันน้อยเกินอะ ผมต้องขับด้วย ย้ายด้วย ไหนต้องทำคอนเทนต์ด้วย น้ำมัน ดีแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำกับข้าวกับน้ำ ไม่ได้ทำ เขาทำให้ ไม่ต้องดูแลเรื่องการอยู่การกินครับ นายหน้าดูแลหมด ก็เลยโอเคหน่อย เรามีหน้าที่แค่รับผิดชอบรถกับงาน แล้วก็เกี่ยว แล้วก็ย้าย นี่ข้าวโพดก็ยังเหลืออยู่ แถวนี้ทางแคบมาก ทางค่อนข้างแคบ นี่มันมีเส้นหนึ่งครับ มีเส้นหนึ่งก็คือว่า ผมมาดูทางแล้วมั้ง เขาพาไปดูก่อน ต้นไม้มันยื่น มันล้นมากลางเลนน่ะ รถเกี่ยวไม่น่าจะไปได้ ไม่รู้ว่าเส้นไหนครับ มันต้องลงเทรลเลอร์ก่อน ไม่รู้ว่าลูกปืนแตกอยู่ไหน ลูกปืนแตก